Come to me like in my dreams, spending everything.
กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen วันนี้นะคะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นซื้อของรับลมเย็นๆของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วต่อด้วยการไปไหว้พระที่วัดเก่าแก่ของกรุงเทพมหานคร และปิดท้ายด้วยการไปชมสถานที่แห่งศิลปะนาฏลีลาที่งดงามค่ะแต่ว่าที่กล่าวถึงทั้งสามที่เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะคะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองเดินถึงกันได้ด้วยค่ะ และที่นี่ก็คือตลาดวังหลังค่ะ
Teen Style. So come play with
ค่ะและสถานที่แห่งนี้นะคะก็คือพระราชวังบวรสถานพิมุขนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าวังหลังค่ะ ตั้งอยู่ในตำบลลิ้นจี่นะคะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของแขวงศิริราชนั่นเองค่ะ และตรงส่วนนี้นะคะ ก็มีสินค้าเยอะแยะเลยเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นชอบเนี่ยชอบมาช้อปปิ้งกันมากๆเลยล่ะค่ะ ใส่ไม่เหมือนกันสองข้างเท่ดีนะคะ
Weaving figure eights in circles.
ที่นี่นะคะนอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วก็สินค้าแฟชั่นขายเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ อาหารยังอร่อยมากๆเลยตอนนี้ได้กลิ่นขนมปังลอยมาแล้วจากร้านข้างหลังโบลิ่งว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่แล้วตอนนี้โบลิ่งก็มาถึงหน้าร้านเจ้าของกลิ่นหอมๆแล้วนะคะนี่โอ้โห มีเยอะแยะมากมายหลากหลายรสเลยค่ะ
Got me in the right direction.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Of all this time, keeping everything inside.
และตอนนี้โบลิ่งก็อยู่ต้นซอยแล้วนะคะ อยู่หน้าร้านนี่ค่ะ เจ้าจอมวันไทย มีเครื่องประดับถูกใจเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้ทำเองด้วยใช่ไหมคะโอ้ยเป็นสินค้าทำเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
จอมค่ะ
พี่จอมอ๋อชื่อร้านเจ้าจอมวันไทยนะคะนี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่อะคะตอนนี้
ค่ะ อย่างอันนี้น้องเขากำลังถักเป็นเชือกที่จะมาห้อยกับพระองค์พระอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นงานที่สำเร็จเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวนี้วัสดุที่ใช้นะคะ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นเชือกเทียนค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของไม่อมเหงื่อไม่อมน้ำแล้วก็ค่อนข้างทนนิดนึง
อื ม
แล้วก็เวลาทาออกมาแล้วงานมันจะเรียบเนียนได้สวยกว่า
ค่ะ ค่ะและด้านหลังของโบลิ่งนะคะ ก็คือตลาดแนวแนวค่ะ ข้างในนะคะมีสินค้ามือสองเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีหลายประเภทด้วย
ค่ะก็ก็ดีอะค่ะวังหลังก็ของเยอะดีอะค่ะของก็ถูกด้วยแล้วก็มีของมือสองเยอะดีอะค่ะ
แล้วก็ของกินเยอะด้วยค่ะ ราคาถูก
ค่ะและที่นี่นะคะคือวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารค่ะ เป็นวัดโบราณที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เดิมเนี่ยมีชื่อว่าวัดบางว่าใหญ่ค่ะ แต่ว่าต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้มีการขุดพบระฆังโบราณลูกหนึ่งค่ะ จึงได้มีการพระราชทานนามใหม่ให้กับวัดนี้ว่าวัดระฆังโคสิตารามค่ะ และที่นี่นะคะยังเป็นที่รู้จักกันดีมากๆเลยในเรื่องของพระเครื่องสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างขึ้นมาค่ะ
I'm sorry I'm bad.
และนี่แหละค่ะคือความงดงามของตำหนักทองเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทางวัดได้กำลังทำการบูรณะนะคะ แล้วก็ใช้เป็นที่เก็บพระไตรปิฎกอีกด้วยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะวลินก็อยู่ที่ภัทราวดีเธียเตอร์แล้วล่ะค่ะ ไม่ไกลจากตลาดวังหลังนะคะ เดินเข้ามาใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆตามวลินเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
When it gets too sad, I think thoughts that I know are bad. Close my eyes and I count to ten.
ค่ะที่ภัทราวดีเธียเตอร์แห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีการสอนศิลปะการแสดงแขนงต่างๆ มากมายแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการจัดแสดงนาฏศิลป์แล้วก็จินตลีลาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ จะมีร่ายพระไตรปิฎกนะคะเงาะป่าลิเกชาละวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในทุกคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยจะมีการจัดการแสดงในร้านอาหารบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอีกด้วยค่ะ ป้ากำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อันนี้เรากำลังทำเครื่องแต่งตัวนาฏศิลป์นะฮะของที่นี่สำหรับไว้เวลามีการแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยเราก็จะใช้เครื่องที่เราทำเองนี่
ค่ะ อืมแสดงว่าชุดการแสดงทุกชุดที่นี่นี่คือทำเองหมดเลยเหรอคะ
ที่นี่ทำเองหนูไม่ต้องไปเช่าใครเราจะใช้เครื่องสวยเครื่องใหม่เลยเพราะส่วนมากจะไปต่างประเทศอย่างนี้จะต้องเอาเครื่องสวยๆไปโชว์เขาด้วย
อืมค่ะเอ๊ะอย่างนี้ป้าเหน่งมีลูกศิษย์ไหมคะ
มีฮะเคยสอนไว้นะฮะแต่ว่าการทำอย่างนี้เขาต้องอยู่ นานๆนะฮะแล้วเขาจะได้รู้อะไรลึกๆแต่ว่าคนสมัยนี้เขามาทดลองทำพอเขาทำได้นิดหน่อยเขาก็ไปมันก็มันก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรไปมาก
ค่ะ อืมไม่เสีย ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะวอลลินก็นั่งอยู่กับครูเล็กภัทรวดีมีชูทนผู้ก่อตั้งภัทราวดีเธียเตอร์แห่งนี้นะคะ อยากให้คุณเล็กมาช่วยเล่าเรื่องราวของวังหลังให้ฟังสักหน่อยนึงนะคะ
อ๋อคือซอยเนี้ยเป็นซอยเก่าแก่นะคะ ครอบครัวของครูเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ปลายปลายๆนะคะรัชกาลที่หก แล้วก็อยู่กันมาเรื่อยอ่ะจนปัจจุบันนี้คือบ้านก็อยู่ริมน้ำนะแล้วเพื่อตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ที่โรงละครเนี่ยเดิมนี่เป็นลานมะเกลือเป็นเป็นที่ตากผ้าของพวกคนจีนเนี่ยเขาจะย้อมผ้ามะเกลือแล้วเขาก็จะตากผ้าตอนกลางวัน
ค่ะ อืม
พอพอสี่โมงแดดหมดแล้วเขาก็จะเก็บเด็กๆในซอยวัดระฆังเนี่ยก็จะมาเล่นตรงเนี้ย
ก็เหมือนกับสมัยก่อนตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวมของเด็กๆที่อยู่แถบนี้เลยใช่ไหมคะ
เออเออเออ ใช่ใช่เหมือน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 เขาเรียกอะไรสวนสาธารณะตรงนี้แต่ก่อนนี่ก็แบบประมาณจมน้ำเลยอ่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าครูมีบ่อเยอะแล้วแต่ก่อนคนก็นึกว่าขุดบ่อไม่ใช่แต่ก่อนนี่มันเป็นถนนแล้วครูก็ยกทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็ทิ้งถนนบางช่วงไว้ให้เป็นบ่อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือแทนที่จะต้องโถมหมดไงมันเปลืองสตางค์ใช่ไหมเราก็ยกสะพานไม้ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้ข้างล่างมันก็เป็นบ่อก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร
อ๋อ วิถีชีวิตของคนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนใช่ไหมคะนอกจากสถานที่
ก็ไม่เปลี่ยนฮะก็เพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังเจอกันนะเขาก็ยังเอามะม่วงมาให้แล้วก็เอาขนมไปให้เวลามีละครเนี่ยเราก็จะบอกเพื่อนบ้านซอยว่าราคานี้ดูฟรี
อื
ฮะดูฟรีแล้วเวลาเราซ้อมเขาก็มานั่งดูเอาลูกมากินข้าวเย็นปิกนิก
ม
<laughs> เสน่ห์ของวังหลังนี่นะคือทุกคนที่มาที่เนี่ยไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตามเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ย ที่นี่มันอบอุ่น
ค่ะ
นะที่นี่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นชุมชนที่อบอุ่นซอยเล็กๆนะไปมาหาสู่กันเอื้ออาทรกันแล้วเราไปที่ไหนเดินไปเขาก็มีขนมมีของขวัญมีอะไรให้อะไรเงี้ยคือมันก็ยังเป็นไทยๆแล้วก็เราถึงจะทันสมัยกันยังไงมันก็ยังมีไอ้ความไทยๆเพราะฉะนั้นเด็กเข้ามาในนี้ก็จะสมถะติดดินนะทำงานดีๆก็เป็นไฮโซเป็นคลุกฝุ่นเป็นได้หมดนะคะแล้วก็เด็กๆที่นี่เขาก็จะได้อย่างนี้ด้วยนี่ก็นี่คือเสน่ห์ของความเป็นไทยไงที่ที่ที่ยังเหลืออยู่ในซอยวังหลัง
ค่ะอ๋อวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูเล็กมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเล่าถึงชีวิตเก่าๆในวัดวังหลังนะคะแล้วก็พูดถึงวังหลังให้เราได้ฟังกันขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะที่อยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ได้ทั้งความเพลิดเพลินได้ทำบุญได้ไหว้พระนะคะแล้วก็มีละครดีๆให้ชมเนี่ยอย่าลืมมากันที่นี่นะคะตลาดวังหลังค่ะรับรองเลยว่าไม่เสียเวลาค่ะคุ้มค่าแน่นอนเลยละค่ะส่วนตอนนี้ก็ถึงเวลาของการตอบคำถามชิงรางวัลกันแล้วในช่วง Book Quiz ค่ะ